ลมก็แรงแรง เก็บค่ะ โอ้โห ยอดแม่อ่อนขนาดเลย <laughs> อ่อนมาก นี่นะคะ อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ อุ้ย กว่าจะมีผักแบบนี้ให้กินนะ ก็รอหลายเดือนเลยทุกคน ไม่เหมือนเมืองไทยบ้านเราเนาะ มันอยู่ที่นี่มันก็ดีอย่างไม่ดีอย่างนะคะทุกคนเนาะ โอ้ รถก็วิ่งเร็วเร็ว รถเยอะมากค่ะทุกคน เก็บผักข้างทางกิน เจ๊พาเพลินนี่ เก็บผักข้างทางกินนะคะพี่น้องคะ <laughs> บ้านอยู่ใกล้ทาง ก็จะเก็บผักข้างทางกินนะจ๊ะ โอ้ย ขาดเบิด น่าจะเอากรรไกรมาตัดเนาะ คิดไม่ถึง มาถึงจุดหมายแล้วเจอปัญหาเราก็จะนึกออก <laughs> อุ้ยเนาะ รถเสียงดังดังไหม มีแต่รถ10 ล้อวิ่งค่ะทุกคนแถวบ้านเจ้เนี่ย เขาจะวิ่งไปสต็อกโฮล์มไงคะ ทางตรงเนี้ย วิ่งเข้าสต็อกโฮล์ม อุ้ยนี่ ป๊าดทุกคนค่ะ ยอดอย่างสวยเลยค่ะ ดูเหมือนสั้นตุมุตุมินะ แต่มันอ่อนไง ก็เลยเก็บเด็ดแต่ยอดไป ยอดผักตั๊กแตนทุกคน ป๊าดฝนมาไหมทุกคน ฝนมาอีกแล้ว รีบเลยรีบเลย ฝนมาอีกแล้วเนี่ย เก็บเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแกงเห็ด ว่าจะแกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ แต่ว่าไม่รู้หน่อไม้มีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> เก็บผักแล้วแล้วก่อน อุ้ยเก็บด่วนๆเลยค่ะทุกคน ฝนห้ำ โอ้ยเก็บได้นิดเดียวแหละทุกคน ทำไมฝนมาตกตอนเนี้ย สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกงเห็ดกันนะคะทุกคน ตั้งหม้อไปก่อน ตั้งไฟ ใส่พริกกระเทียมนะคะ อันนี้คือสูตรไม่มีดั้งเดิมนะทุกคน มีอะไรก็ใส่นะคะ <laughs> นี่ แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดผึ้งหวานนะคะ ที่เจ๊ไปเก็บมานะคะ เก็บมาแล้วก็ได้ต้มนี่ค่ะ ให้ดู อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้องค่ะนี่ เห็ดผึ้งขาลาย ถุงเนี้ยเป็นเห็ดผึ้งขาลายทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเจ๊มาร์กเอาไว้มันเวลาเราผ่ามามันก็จะเป็นดำๆอย่างนี้ อันนี้คือเจ๊ได้ต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้แพ็คแช่แข็ง ตอนนี้ก็เอามาละลายเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะทุกท่านเจ๊ได้ทำการล้างผักตั๊กแตนป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูลักษณะเขา ดูใกล้ๆ เป็นลักษณะนี้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ทุกคนใครเห็นก็อันนี้มันกินได้เนาะนี่เนาะดอกมันก็จะเป็นสีม่วงๆเนาะทุกคน นี่มันเป็นจังซี่จ้านี่ นี่เด้อเป็นอย่างนี้ อันนี้กินเจ๊เก็บกินหลายครั้งแล้วแหละเนี่ย ทุกปีจะรอแต่ผักนี้แหละ ให้มันเกิดขึ้นมา อร่อยนะคะ ทุกคนสำหรับส่วนตัวเนาะอร่อยเนาะคล้ายๆ ผักกระเฉดเหมือนกันนะ วันนี้เก็บผักกระเฉดไม่ทันค่ะทุกคนกระถิน ผักกระถินป่า นี่แหละ ผักต่างแดนทุกคน มีอะไรที่กินได้ก็อยากจะเก็บกินแหละ เพราะว่าหนึ่งประหยัดด้วย แล้วก็มันเป็นของที่มันผักที่มันเกิดจากธรรมชาติเนาะนี่ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูแกงเห็ดกันค่ะเชอุยเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเติมเกลือไปสักหน่อยนะคะ เติมเกลือหรือเติมปลาร้าดีอย่างเฮาต้องเติมปลาร้าเนาะอย่างเจ้นี่ต้องปลาร้านัวๆเลยนะคะ ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าต้มสำเร็จรูปโอ้ยเดือดเกิน ลืมผ่อนไฟทุกคนเดี๋ยวผ่อนไฟแป๊บหนึ่งเดือดเกินเหตุเกินผลแล้วเนี่ย นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะใส่อันนี้ไปนะคะเขาเรียกอะไรนะ นี่ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวานสวีเดนเนาะอุ้ยไม่น่าใส่น้ำเยอะเลย น้ำเห็ดเจ๊ก็ไม่เทออกนะคะ ทุกคน แล้วเจ๊ก็จะใส่หน่อไม้เข้าไปนะคะ โชคดีเนาะมีหน่อไม้ เมื่อกี้มันเป็นน้ำต้มใบยะนางเนาะสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยหาใบยะนางสดมาคั้นก็เสียเวลาเนาะใส่ผงนัวอย่างเจ๊เนี่ยใส่พึ่งผงนัวเป็นหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน พึ่งผงนัวนะคะ <laughs> ใครไม่กินเจ๊กินเด้อผงนัว เสร็จแล้วก็จะใส่ ปลาร้าแบบชนิด สำหรับชนิดแกงเนาะ ดูก่อนอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้บอกบะแมนแบบแกงตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวไปหาก่อน เอาแบบแกงค่ะ ใส่สักสอง เดี๋ยวค่อยเติมอีกทีหนึ่ง เจ๊จะชอบรสชาติจืดๆนิดหนึ่งนะ ไม่ต้องเค็มไม่ต้องนัวมากเดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวจะไปรื้อใบ แมงลัก เกือบว่าใบโหระพาเนาะก็ใส่อะไรอ่ะ ใบแมงลักเนาะ ใบแมงลักนะคะที่เจ๊ล้างนะคะเก็บเอาไว้ นี่ ยังเป็นเขียวๆอยู่นะคะทุกคน เก็บแล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แพ็คละได้เลยค่ะทุกคน เจ๊ก็จะล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้หน่อยแล้วก็เก็บแพ็ค ใส่ได้เลยนี่ค่ะยังเขียวอยู่เลยนะคะได้ผลนะคะนี้ หอมยังหอมอยู่เลยกลิ่นนะคะ อันนี้เจ๊จะใส่ทั้งแพ็คนี้ไปเลยเพราะว่า เจ๊สำรองไว้เยอะเนาะ ก็จะไม่ค่อยเหนียว การใส่แมงลักสักเท่าไหร่เพราะว่าใส่แมงลักแล้วมันแซ่บค่ะทุกคน อู้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรเจ๊เป็นคนชอบน้ำซุปเยอะๆเนาะ ไหนละเห็ดอ่ะโอ้ยใส่เห็ด ถุงเดียวน้อยจังทุกคนแต่ไม่เป็นไรกินคนเดียวเนาะ เห็ดทุกคนโอ้ย แซ่บค่ะ ใส่ปลาร้า ของพันท้ายนรสิงห์เนาะ ที่แบบ เอาไว้ทำเอาไว้ตำน้ำพริกก็ได้ เอาแกงก็ดีนะคะทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตำไทยใส่อะไรอ่ะ นมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะอร่อย อร่อยได้ในขวดเดียวทุกคน ดูนะคะ โอ้ยเดือดแรง ใส่โหระพาใส่แมงลัก <laughs> ชอบพูดโหระพาอยู่ด้วย ใส่ใบแมงลักค่ะ เข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เทไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมากินต่อตอนเย็นอีกก็น่าจะหมดพอดีค่ะ นี่ค่ะ ยังเขียวอยู่เลยทุกคน นี่ ยังเป็นเขียวแบบน่ากินมาก พอแล้วค่ะ อันนี้เจ๊จะไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะทุกคน เพราะว่า มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเข้มข้นอยู่แล้ว เจ๊ก็เลยไม่เลือกใส่นะคะ ก็จะแกงแบบง่ายๆเนาะ แกงกินก่อนไปทำงานทุกคน เดี๋ยวชิมแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย มาค่ะทุกคน มาเด้อ แซ่บๆค่ะ อู้แกงเห็ด แกงเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน แกงเห็ดผึ้งหวาน แกงยกจังไดบาดนี้เด้อ นี่ เป็นหม้อๆค่ะทุกคน แกงเห็ดผึ้งหวาน ใส่หน่อไม้ แกงแบบง่ายๆเลยทุกคน แกงแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวหาเห็ดก่อน หาก้อนเห็ดก่อน โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล แซ่บๆเลยจ้ะ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องค่ะ อร่อย นี่ โอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชอบน้ำซุปเยอะๆ อือหือ นี่ เทน้ำ เทน้ำเตรียมพร้อมความแซ่บจ้า เพีย น้ำผลไม้นะจ๊ะ น้ำผลไม้ แท้เอามาผสมกับน้ำ โอ้ย มาค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย อร่อย แซ่บหลายเด้อพี่น้อง อร่อย อร่อยนะคะ อุ้ย โอ้ย อร่อย โอ้ย มากินข้าวด้วยกัน กินข้าวกับแกงเห็ด ข้าวสวย หิว แกงเห็ดขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย มีประโยชน์แบบเนี้ย ไม่รู้ FC ที่เจ๊ส่งไปให้กินกันหมดแล้วยังไม่รู้นะแต่ของเจ๊ยังไม่หมดเนาะทุกคน อยากให้ได้ยินเสียงกรุบมากเลย เห็ดผึ้งขาลายเนี่ยเจ๊ยกให้เลย5 ดาวนะทุกคน ความกรุบของนางนะ5 ดาว แกงแบบง่ายๆ หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวจะไปสวนผักไทย ไปจีบน้องสักหน่อย ทุกคน รอน้ำพริกไม่ไหวละอยากกิน ผักตั๊กแตนป่า กินเลย อร่อย เหลือครึ่งหม้อ ใส่พริก5 ลูก เผ็ดพอดี ไม่ต้องกินเผ็ดเยอะ มันเสาะท้อง หน่อไม้ ตอนแรกเจ๊นึกว่าหน่อไม้ที่บ้านไม่มี อันนี้หน่อไม้สำหรับเราเอาไปซุปนะ แต่เจ๊ยืมมาใช้ก่อน <laughs> อยากกินแกงเห็ดใส่หน่อไม้จริงๆแกงเห็ดเฉยๆก็ได้แต่ว่า อยากกินหน่อไม้ด้วย กินมุมมามาก <laughs> ไปเก็บ ผักตั๊กแตนป่าก็ ฝนก็ไล่โอ๊ย เก็บรีบๆเลยจ้ะ จริงๆอ่ะ น้ำฝนมันล้างให้แล้วแหละไม่ต้องล้างก็ได้เนาะ เพราะว่าด้านที่เจ๊ไปเก็บอ่ะไม่มีหมาเดินค่ะเพราะว่ามันไม่มีทางให้เดิน นะคะมันเป็นอีกฟากหนึ่งที่ให้เดิน เดี๋ยวว่างๆเจ๊จะพาเดินดูในชนบทเนาะ ชนบทสวีเดนที่เจ๊อยู่อะ น่าอยู่ค่ะ เงียบ เงียบจริงหรือเปล่า <laughs> เสียงรถก็คือธรรมดานั่นแหละแต่ว่า หมายถึงกระทึกคึกโครมอะไรเงี้ยน้อยมากค่ะ ทีนี้ต้องขออนุญาตเนาะเหมือนเจ๊จัดวันเกิดอะไรเงี้ยต้องขออนุญาตเพื่อนบ้านเนาะ ว่าเราจะจัดปาร์ตี้นะคะอะไรเงี้ย เวลาเขามีบ้างเขาก็บอกเรา อยากบอกทุกคนว่า อร่อยนะ สูตรแบบ ธรรมดามาก <laughs> มีอะไรก็ใส่ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัว ใครไม่ใส่เจ๊ใส่แหละ ใครไม่กินก็เจ๊กินเนาะ เจ๊จะไม่ค่อยกินข้าวเยอะนะคะทุกคน อาจจะกินไม่หมดด้วยซ้ำไปเนี่ย ตักมาเยอะกินไม่หมดเดี๋ยวห่อไปกินที่ทำงาน อันนี้เจ๊จะไปทำงานนะคะทุกคน อร่อย กินกับข้าวสวยเข้ากันเข้ากัน จะงานเมนแมวบางปน จะงานครั้ง ชอบซดน้ำอย่างว่า ซดน้ำแกง เติมน้ำแกงอีก ยังร้อนอยู่เลยค่ะ น้ำแกง น้ำแกงใบยะนางอร่อย น้ำเยอะเลย เดี๋ยวคลิปกันจะยาวไปเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตกินต่อ นะคะทุกคน เดี๋ยวเจ๊มากิน มาทำให้กินใหม่ เจ๊จะกินต่อนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนอร่อยมาก <laughs> อร่อยมากเลย บอกว่าเราเลยว่าสูตรนี้อร่อย สมกับคำล่ำลือ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ